Audio Jungle.
สาระน่ารู้ Around the World ในวันนี้นะครับนำเสนอในชื่อตอนที่ว่าจริงหรือไม่นะครับที่ฮ่องเต้ฮั่นส่วนใหญ่เคยผ่านประสบการณ์ทางเพศกับผู้ชายด้วยกันมาก่อนนะครับเว็บไซต์ชื่อดังนะครับที่เน้นเรื่องราวของข่าวสารของกลุ่ม แอล จี บี ที หรือว่า Lesbian Gay Bisexual และก็คนข้ามเพศนะครับได้เผยแพร่บทความที่มีชื่อว่าประวัติศาสตร์โดยสังเขปของกลุ่มคนรักเพศเดียวกันและ Bisexual ในจีนยุคโบราณโดยซาการีเซนนะครับบทความซึ่งฉายภาพในแง่มุมเกี่ยวกับสัมพันธ์ทางเพศในสังคมโบราณของจีนที่บางช่วงเวลานะครับเชื่อกันว่าความสัมพันธ์ของคนเพศเดียวกันนั้นถือเป็นเรื่องปกติต่างจากทัศนคติของชาวจีนในยุคปัจจุบันอย่างมากนะครับตัวอย่างนะครับที่ถูกยกขึ้นอ้างก็คือความสัมพันธ์ระหว่างฮ่องเต้อ้ายแห่งราชวงศ์ฮั่นกับตงเซียนนะครับคู่รักเพศเดียวกันของพระองค์ที่กลายเป็นตำนานรักตัดแขนเสื้อซึ่งมีที่มาจากเรื่องเล่าที่ว่าเช้าวันหนึ่งขณะที่ตงเซียนนะครับยังคงหลับไหลโดยได้นอนทับแขนเสื้อของฮ่องเต้อยู่นั้นฮ่องเต้จำเป็นต้องลุกจากที่บรรทมแต่ไม่ต้องการรบกวนการนอนของคู่รักจึงยอมตัดแขนเสื้อของพระองค์ทิ้งแทนเพื่อให้ตงเซียนได้นอนหลับอย่างสบายต่อไปเซนนะครับหรือว่าซาการีเซนผู้เขียนบทความชิ้นนี้ก็ยังได้อ้างเพิ่มเติมว่าฮ่องเต้อ้ายมิใช่พระเจ้าแผ่นดินพระองค์เดียวที่มีความสัมพันธ์ทางเพศกับบุคคลเพศเดียวกันแต่ฮ่องเต้เกือบทั้งหมดของราชวงศ์ฮั่นนะครับจำนวน สิบ จาก สิบสาม พระองค์เป็นการนับที่ไม่รวมราชวงศ์ฮั่นตะวันออกล้วนแล้วแต่เคยมีความสัมพันธ์ทางเพศกับชายด้วยกันมาแล้วนอกเหนือจากการมีเพศสัมพันธ์กับพระชายาและพระมเหสีของพระองค์และหลังสิ้นราชวงศ์ฮั่นนะครับเซนก็ยังได้กล่าวอ้างเพิ่มเติมอีกว่าสังคมจีนนะครับก็ยิ่งให้การยอมรับความสัมพันธ์ระหว่างคนเพศเดียวกันมากยิ่งขึ้นซึ่งน่าจะเป็นเพราะความสัมพันธ์ดังกล่าวมิได้เป็นอุปสรรคต่อการแต่งงานและการมีครอบครัวส่วนการที่สังคมจีนในยุคปัจจุบันนะครับได้หันมามีทัศนคติในเชิงลบต่อชาวเกย์นั้นซาริเซนนะครับก็ได้กล่าวว่านักวิชาการจำนวนมากนะครับเชื่อว่าเป็นผลมาจากการรับเอาแนวคิดของตะวันตกในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ที่มองว่าการร่วมเพศของคนเพศเดียวกันนั้นเป็นสิ่งชั่วร้ายทั้งนี้นะครับรายงานของ The Guardian ก็ได้กล่าวว่าหลังการปฏิวัติจีนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ขบวนการชาตินิยมจีนสมัยนั้นมองว่าพฤติกรรมรักเพศเดียวกันถือว่าเป็นวิธีปฏิบัติอันเสื่อมทรามของราชสำนักขณะที่งานศึกษาชิ้นหนึ่งของมหาวิทยาลัยซันเกตเชวันในแคนาดาก็ได้ระบุว่าหลังการปกครองภายใต้ระบอบคอมมิวนิสต์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยสี่สิบเก้า การเป็นเกย์แม้จะไม่ถูกจัดให้เป็นอาชญากรรมโดยชัดแจ้ง แต่ความผิดฐานมีพฤติกรรมและเป็นอันธพาลก็ถูกตีความครอบคลุมไปถึงพฤติกรรมที่รัฐเห็นว่าไม่เหมาะสมซึ่งรวมถึงการเป็นเกย์ด้วย ทำให้ในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรม ชาวเกย์จึงถูกเล่นงานอย่างรุนแรงนะครับ และกฎหมายฉบับดังกล่าวก็ได้ถูกยกเลิกไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เปิดช่องให้ชาวเกย์นะครับได้มีโอกาสแสดงตัวตนได้มากขึ้น ต่อมาในปีคริสตศักราช สองพันหนึ่ง สมาคมจิตแพทย์จีนก็ได้ตัดพฤติกรรมรักเพศเดียวกัน ออกจากการจัดให้เป็นอาการผิดปกติทางจิตถึงอย่างไรก็ดีนะครับ ปัจจุบันแบบเรียนหลายเล่มของจีนก็ยังมีการระบุว่าการรักเพศเดียวกันนั้นเป็นอาการที่ผิดปกติ โดยแนะนำให้ใช้การบำบัดด้วยการช็อกเพื่อรักษา บางเล่มนะครับก็ถึงกับระบุว่าความรักระหว่างเพศเดียวกันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ทำให้เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ นักศึกษาจีนรายหนึ่ง ตัดสินใจยื่นฟ้องกระทรวงศึกษาธิการจีนต่อศาลเพื่อให้มีการปรับปรุงเนื้อหาและยกเลิกการใช้ภาษาที่เป็นอคติต่อชาวเกย์ในแบบเรียนอย่างเป็นทางการ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการของจีนนะครับก็ได้รับข้อเรียกร้องของเธอไว้พิจารณาแล้ว
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.